ที่อาพูดไปตะกี้เนี่ย
ค่ะ
รักจางเพราะนางอ้วนอันนี้ไม่ใช่บูลลี่ใช่ไหมครับอันนี้เรื่องจริงใช่ไหมฮะ
จริงหนูเชื่อว่าเป็นปัญหาของหลายคนนะแต่ว่าอันนี้เป็นปัญหาของบ้านหนูด้วย
เออ อ่าฮะ
เพราะว่าความที่พอเราเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวพอเรารูปร่างไม่เหมือนเดิม จากที่เราจะพูดว่าเราสวยเนาะจากเมื่อก่อนที่เราก็สวยอยู่เนาะ
จริงอ้าว
แล้วพอเราอ้วนมากๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่า ไม่อยากให้เขาจับตัวค่ะเป็นไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่เบนน่ะเป็นเพราะเบนรู้สึกว่าไม่มั่นใจมันไม่ต้องยุ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า ไม่อยากให้เขามาจับตัวแล้ว ถามว่า เบนน่ะเป็นปัญหาไหมเบนไม่เป็นแต่คนที่มีปัญหาคือพี่มิกใช่ค่ะคนนี้ปัญหา
คือเขา นั่นน่ะเลย
พี่มิกรู้สึกยังไงตอนช่วงที่เขาเริ่มไม่ให้เรายุ่งวุ่นวายกับเขาอย่างเงี้ย
เยอะ
แบบว่าเรา เลือกที่จะแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เราอยากจะใช้ชีวิตไปด้วยตลอดทั้งชีวิตต่อให้เขาอ้วนขนาดไหนหรือเขาจะเป็นอะไรเราก็รักที่เขาเป็นเขา
ถูก
ใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้อง
ซึ่งผมพูดแบบเร็วๆผมพูดแบบนิสัยไม่ดีนะเราสามารถไปที่ไหนก็ได้แต่เราไม่ได้อยากไปเพราะเราเลือกเขาแล้ว
นี่คือนี่คือ อ่า
อยู่ข้างๆกันแต่ตัวสะบัดทิ้ง
ไอ้ยา
ขอกอดไม่ให้กอด
เหมือนสวยเหมือนสวย
ขอหอมไม่ให้หอมอย่างนี้
มันเหมือนรังเกียจแล้วอะ
ใช่
เหมือนว่าเราถูกรังเกียจ
นั่นคือสิ่งที่มิกรู้สึกคือเขารังเกียจเรา
การกระทำของเบนซ์แบบนี้เหมือนรังเกียจมิก
จริงๆหนูไม่เคยคิด
นี่คือความรู้สึกของผู้ชายนะเอานี่
ใช่คือหนูไม่เคยคิดแบบนั้นเลยค่ะ
อืม
จริงๆเรื่องนี้เบนไม่ได้พูดที่อื่นนะแต่ความรู้สึกเราคือพอมันเป็นอย่างนี้มันเป็นสาเหตุหนึ่งเลยที่ทำให้เรารู้สึกว่า ความหวานมันลดลงเยอะมาก
อืม
เราไม่จำเป็นจะต้องแบบโอ้โหเป็นสามีภรรยากันต้องทำการบ้านกันตลอดเวลาไม่ใช่นะแต่บางครั้งอะมันต้องการความรักหมายถึงว่าอยากให้กอดอยากให้นั่งใกล้ๆกันใช่ไหมอยากให้ตัวติดกันบ้างหอมแก้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีมาโอบเอวอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่าพอเราตัวนิ่มๆย้วยๆอืย่างเราก็จะรู้สึกว่าไม่จับเลยได้ไหมล่ะเราไม่ได้คิดว่าเรารังเกียจเขาหรือเราไม่ได้รักเขานะแต่แค่เราอ่ะไม่โอเคกับตัวเอง
สกินชิป อ ม อืม ไม่มั่นใจในตัวเองแล้วมันเลยส่งผลกับเรา
โดยที่เราไม่รู้ตัว
โอ
มารู้ตัวอีกทีคือเขาพูดแล้ว
้ เขาพูด
คือสุดทางแล้วเลยมาพูดกับเราว่ามัน มิกไม่โอเคแล้วอะไร
ต้องอดทนนานแค่ไหน
หนูให้สัมภาษณ์ไว้กี่ปี
โอ้โห
น้องที่โทรมาถามข้อมูลหนูพูดไว้กี่ปี
หนู ห้า
5 ปีที่
คือพอมีลูกคนแรก แล้วก็ยาวๆไปจนมีลูกคนที่สอง แล้วก็ยาวๆไปมีลูกคนที่สามแต่คนที่สามมาให้หมอทำอีก ก็เลย ไม่ได้เจอกันเลย5 ปี
เดี๋ยว
แล้วหนึ่งเดี๋ยวนะ
เกินปะ
ชีวิตเบนซ์เขาหายไปไหนอีก2 ปีเหรอครับ
อะไรอ่ะ หมายถึงอะไรนะอีกทีดิ
แสดงว่าไม่ใช่5แต่เป็น7
7เลยเหรอ
ปากสั่นทำไม
โอ้ย
ปากสั่นทำไม
7ยังไงพูดดิ